ทำไมเข้าไปไม่ได้
วันนี้กับข้าวเย็นนี้ครับผมเดี๋ยวดูครับผมจะถ่ายแมวตะกิดถุงทอง ตะกิดแล้ว กิดติ๊ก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 เนี่ยถุงทองเจ้าถุงทองนี่ถุงเงินนะจ้าลูกเจ้าถุงทองนู่นนะ ตะกิด <laughs> เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกินนะเนอะเดี๋ยวกินลูก
ค่ะ
ตะกิดติ๊กติ๊กตะกิดแล้วมีอะไรให้กินอ่ะ อืม
ผักอยู่ในตู้
อืม
ซี่โครงยังไม่อยู่ คุณนายขึ้นกันไปแล้วนะ นะ ลุงจะเรียกให้ลูก
เป็นไงเป็นไง กับข้าวมื้อนี้หัวปีครับหัวปีหัวปีหัวปีครับหัวปีเห็นไหม แตงกวา น้ำพริก ส้มตำลาบหมู ทำกินเองครับทำเป็นบ้านก็ไม่ได้ซื้อครับทำกินเองนะ ทำกินเองถูกฝ่ากับข้าวครับ
แพง
กับข้าวกับข้าวพื้นบ้าน ผักหญ้าปลาปิ้ง อันนี้ผักหญ้าปลาปิ้งมันแพงเดี๋ยวนี้มันแพงต้องทำกินเองครับถึงจะพอกิน แนะนำให้ทำกินเองครับ ถ้าลำพังอยู่คนเดียวก็ซื้อกินได้ซื้อกินได้ แต่บ้านอยู่เป็นครอบครัวต้องทำกินเองงั้นไม่พอกินกับข้าวไม่พอกิน
ลายลูก
เราอยู่คนเยอะไม่มาเยอะครอบครัวเยอะต้องทำซื้อซื้อกับข้าวมาทำกินเองครับงั้นไม่พอข้าวหม้อ กับข้าวสักสองถ้วยอยู่ได้ครับ เดี๋ยวนี้ต้องประหยัด ผักหญ้าทำเยอะๆ